หรือมีใครหลุดวะไม่มีแล้วนี่
อ่าครับ
โอเคโหท้ายแล้ว วิศวะไปไหนแล้ววะเอาวิศวะอยู่โอเค
ภาพขึ้นไหมครับ ภาพขึ้นไหมครับฮัลโหลครับ
ภาพขึ้นครับฮัลโหลเช็คครับชัดครับชัดผมเอ้ยมือถือเหรอ มือถือดิโทรศัพท์อะไรอ่ะไม่ลื่นจัง
มือถือครับ POCO F3 ครับเสี่ยวมี่
เสี่ยวมี่
ครับ
มัน
POCO F3
โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอวะ เชี่ยวเรื่องอะ
แต่ภาพถ้าเล่นมันก็จะโซเคนหน่อยนะครับ โซเคนใส่ฟอฟฟี่ดิส
อ่าฮะ
ว่า ผมเล่นนอกบ้านด้วย
กูว่าน่าจะเป็นที่เน็ตแหละ แต่น่าจะชัดโอเคนะสเปคดีเลยนะเดี๋ยวมี่ เอาว่ะมือถือว่ะ ดูไว้ไอยูเนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยไอยูฝึกไว้หนู เนี่ยเล่นตามเขาได้เปล่าไอยูไปฝึกมานะ
ละเตะ
โอ้กูมึงท้าทายไอยูไปมึงก็ตายแต่ดอกแรกเลยบ้าเอ้ย ตายแตกหนึ่ง
ครับ
ชื่อเสี่ยวหมีแบบนี้ ชื่อแหม่มเหรอเขาชื่อแหม่มเหรอคนนี้ชื่อแหม่มเหรอครับ ยับ
ผมมีหลายชื่อเล่นอยู่นะ
อ๋อมีหลายชื่อเล่นแหม่มโพธิ์ดำงี้
ก็เพื่อนจะเรียก
เสี่ยวหมีจริงครับผมเคยทำ ไอโทฟุไอชิบหาย มึงเนี่ยนะกะให้กูบินเต็มที่เลยสินะ เนี่ยดูไว้เนี่ยสเต็ปเขาพิ้วกว่าเราเยอะนะไอยูไปฝึกมาใหม่แล้วเราอะ อึ๊บ ที่เดิมเลยเฮีย แตกสอง ที่เดิมเลยเฮีย โอ้กูว่าขายอย่างดีแม่งเอ้ยแตกสองทีติดที่เดิม
หนาวมือครับหนาวมือผมเล่นนอกบ้านด้วย
ไม่ใช่คุณวิวะคิวต่อไปวิวะคนต่อไป อ๋อหนาวมือหนาวมือโอเคปิดแอร์ดิปิดแอร์อ๋อปิดแอร์ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องร้อน ไม่ใช่วิทวะวิทวะรออยู่ไม่ใช่คนนี้ แล้วว่านายเลิกชมเถอะกูก็ว่ากันแหละ ไม่ใช่ก็พอ ชมไม่ตายตลอดไอ้เหี้ย ยังวิทวะต่อไป เนี่ยวิทวะมันยังมาแงอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยโทฟูเย็นไว้ โทฟูเย็นไว้ อึ๊บ ตัว งวดหน้ากูปิดไมค์แล้วงวดหน้ากูปิดไมค์แล้วรอบสุดท้ายแล้วงวดหน้าปิดไมค์แล้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปิดไมค์แล้วปิดไมค์แล้ว เอาไปด้วยแต่ประมาณไหนคะถ้าอาวุธใหม่ทำ cri rate 60 cri damage 120ให้ได้ครับถ้ามันโหดกว่านี้ก็ไป70 140ให้ได้อะ defense ไม่ค่อยสนใจมันมีเยอะแล้วครับต้องทำให้ได้ นะครับ สนแต่ค่า cri เป็นหลักนะครับสนแต่ค่า cri เป็นหลัก คุณจินตลาคุณลาบสาม ผมปิดไมค์นะ ผมไม่ได้ไม่แกล้งเขานะครับ บ้าเอ้ย เขาแตกไวจนพวกมึงเซลเขากันนี่แหละ ออเล่จัดการไอ้เป๊กเลยออเล่เอาให้หนักออเล่เอาให้หนัก ไอ้เป๊กนี่มันชอบหาเรื่องนายทุนเนี่ยเอาให้หนักออเล่เอาให้หนักอย่าให้มันมีที่ยืนออเล่เอาให้หนัก ยูล่าผมอยากให้มี cri rate ถ้าคุณใส่สองน้ำแข็งรวมแล้วก็ให้ถึง70แล้วกันนะครับ29นะเห็นไหมพอกูปิดไมค์ปุ๊บมันผ่านเลยเว้ยเห็นไหม ไอ้ที่กูเปิดไมค์ เอ้ยเฮ้ยตัดพอแล้วตัด เฮ้ยนี่ก็อุตส่าห์ปิดไมค์ให้แล้วไงพ่อหนุ่ม ดู โอเคไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้านะครับครับ
หนาวมือ
หนาวมือแล้วหนาวมือบอกแล้วอย่าเปิดแอร์
เอาผมเล่นนอกบ้านครับมันต้องใช้เน็ต
โอเคโอเคได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะอุตส่าห์อยู่นอกบ้านยังอุตส่าห์เสียเวลามาแข่งนะครับ ขอบคุณมากครับ พี่วะเร็วดิ พี่วะต้องเร็วกว่านี้ พี่วะ เฮ้ยเดี๋ยวผมหนาวใจว่าโอริโยแม่งอยู่เป็นจัด สู้ๆรอบหน้าอยู่บ้านนะว่ะเร็ววิวะ